อ่าน้องสตาร์มาเก็บบวบมาดูน้องสตาร์เก็บบวบกันครับโอ้ ได้บวบหลายหลายเฮ้ย บ้า บ้า เก็บบวบได้หลายแท้ ได้หลายมากเลย <laughs> นี่ครับบวบ ไปถือบวบไป ถือบวบไหม บวบมัน ชุดน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับนี่อันนี้เป็นบวบเหลี่ยม ก็ปลูกไว้ต้มกินเนาะพี่น้องนี่ครับ อากันน้องสตาร์ นี่ น้องสตาร์ เห็นไหม <laughs> เก็บเอาไปต้มน้ำพริก เอ้นี่ครับ ปลูกไว้พอได้กินอยู่ครับเอาไปถือไป ถือบวบไป เออเก็บทิ้งหมดเลย บักสตาร์
ไปปลูกบ้าน
เก็บอีกใบใหญ่ เอานี่ นี่ครับบวบ สวยๆ ใครอยากกินก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ